เอาละครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องเลาะมาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำครับ อ่า ระหว่างสามประเทศ ประมาณนั้นครับ ตอนนี้อยู่สามเหลี่ยมทองคำครับพาพี่น้องชมวิวครับ ด้านนั้นก็จะเป็นฝั่งลาวครับ อ่า เป็นฝั่งเอ่อเพื่อนบ้านประเทศลาวครับ
หมดเวลาไป ไปทำนางนอน
อ๋อนะครับ อ่า นะครับและนี่คือบรรยากาศคนกำลังท่องเที่ยวครับ
เนี่ยอีหลานใหญ่ไม่อยู่นี่
เอ้อเวลามันหน่อยจนใจผู้สิแบ่งพี่น้องเอ้ยจังไดล่ะ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง อ่า เวลานิดหน่อยครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อ่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ สามเหลี่ยมทองคำประสันพี่น้อง
ถ่ายกับแม่นะ
เออนี่ครับนี่เป็น อ่า บุคคลมาท่องเที่ยวกัน ระหว่างสามประเทศ มาร่วมกันอยู่นี่เป็นคือว่าสามเหลี่ยมทองคำประมาณนั้นครับ ประตูนี่แหละครับ
ไปค่ะ
เอาละครับ เวลามาหน่อยเบิ้งไว้ทำนี้กันครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ